สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมวยกลับมาอีกครั้งนะคะกับบ้านเดี่ยวไซส์ ห้าสิบ ตารางวาทำเลใจกลางดอนเมืองนะคะ ห้า นาทีถึงสนามบินดอนเมืองค่ะ บ้านหลังนี้ราคาน่ารักแต่หลังใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาชมด้านในดีไหมคะอ๋อหลังนี้นะคะหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คือแบบรับลมลมดีลมเบาๆ ไม่ร้อน คือแบบอยู่ในทิศทางลมเนาะถูกหลักฮวงจุ้ยมากๆเลย คืออยู่แล้วแบบร่ำรวยร่ำส่ำเพราะบ้านเลขที่ก็ภูมิใจนำเหนอ <laughs> บ้านเลขที่เก้าอยู่แล้วแบบก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้า เล่นไพ่ก็ได้ป๊อกเก้า <laughs> ไม่ดีนะคะเด็กๆ อ่ะโอเคค่ะ เข้ามานะคะเราก็จะเจอกับ บริเวณที่จอดรถเนาะเรียกว่าโรงรถดีกว่าโรงรถเนี่ยเขาก็แบบต่อเติมเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นเรียบร้อยแล้ว เป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ แล้วก็ ติดไฟแบบสไตล์แบบโมเดิร์นเรียบร้อย บอกเลยว่าจอดรถได้ จอดได้สองคันนะ สบายๆ คือจอดรถได้สองคันเหลือๆ หลังนี้นะ หลังนี้คือแบบร่มรื่นเลย เขียวชอุ่มร่มรื่น เธอดูก่อน เธอซื้อบ้านหลังนี้ไป เธอจะได้สวนส่วนตัวส่วนตัว <laughs> เธอ เธอซื้อบ้านฉัน ฉันแถมต้นไม้ด้วย บ้านสวย แถมต้นไม้ บ้านตามสภาพนะหลังนี้ แต่หลังนี้จะตามสภาพแค่ถึง สามสิบ กันยายนนะ เพราะว่าถ้าเป็นตุลาเนี่ยหมวยรีโนเวทแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ราคานี้เรียกว่าราคาแบ่งปันเพื่อนๆดีกว่า <laughs> คือบ้านเหตุผลว่าทำไมถึงเอามาขาย เอามาลองขายตามสภาพดูก่อน อยากจะบอกว่า บ้านเนี่ยอายุประมาณ สี่ห้า ปี บ้านยังสวยอยู่เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเนาะ พื้นไม่ทรุดโครงสร้างแข็งแรง อยู่สบายเนื้อที่ ห้าสิบ สี่ห้องนอนเลยนะเธอ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งโถงห้องนั่งเล่น หนึ่งครัว บิวและบิวหลังบ้านแล้วเนาะเขาเรียกว่าต่อเติมเต็มพื้นที่แล้วเนาะ ใหญ่ๆ แต่ว่ายังเดินได้แบบเดินได้รอบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยอยู่เพราะว่ามีประตูตรงข้างๆ อ่า คือแบบมันดีมากแล้วแบบเป็นบ้านเดี่ยวที่แบบไม่มีไม่มีค่าส่วนกลาง คือแบบโอ้โหจ่ายแค่ค่าขยะเดือนละยี่สิบไหมค่าขยะที่จ่ายกับกทมรู้สึกว่าจ่ายเป็นรายปีเฉลี่ยแล้วเดือนละยี่สิบบาท มันดีมากเธอได้บ้านเดี่ยวไปแต่ไม่มีค่าส่วนกลาง ถ้าเธอไปซื้อบ้านเดี่ยวในโครงการเนาะ เธอก็ต้องเสียประมาณเดือนละ สองพั น ประหยัดไปอีก สองพัน นะ แต่บอกเลยว่าทำเลคือแบบเกรด A A บวกบวก เพราะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง ใกล้ตลาด แถมในซอยเนี้ยมีเซเว่นอีเลฟเว่น เธอ ซอยอะไรจะมีเซเว่นสองเซเว่น มี ซี เจ Mart มี Lotus Express โอ้เยอะอะเมาเยอะ <laughs> เข้ามาข้างในนะคะ เธอมุมเนี้ยฉันบอกเลยว่า เธอจะเนรมิตเป็น ห้องอ่ะเป็นมุมรับประทานอาหารอ่ะติดไฟใส่โต๊ะหรือแบบใส่โซฟาตัว L คือแบบมันมีพื้นที่ให้แบบพักผ่อนหย่อนใจได้อะ ส่วนตรงโถงกว้างๆตรงนี้นะ เธอก็ยังสามารถใส่เป็นแบบ มุมแบบ ดูทีวี มุมพักผ่อน เรียกได้ว่าโถงกลางเนี่ยเหมือนจัดจัดจัดสรรปันส่วนได้แบบสองส่วนเนาะคือแบบมีพื้นที่ได้แบบว่าเหลือๆสำหรับครอบครัวใหญ่ๆที่ต้องการขยายครอบครัวนะ เดี๋ยวเราดูชั้นหนึ่งกันก่อนนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะ สำหรับแบบใช้ประโยชน์ร่วมกันของแบบชั้นหนึ่งแล้วก็ห้องนอนชั้นหนึ่งเนาะ คือห้องน้ำอ่ะยังอยู่ใน condition ที่แบบดีนะ พร้อมใช้งานบอกเลย บอกเลยว่าเป็นบ้านตามสภาพที่น้องพร้อมใช้งาน และห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับ ห้องนอนผู้สูงอายุได้นะ คือถ้าเป็นผู้สูงอายุที่เขาแบบไม่อยากเดินขึ้นชั้นสองเนาะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำเลย คือแบบค่อนข้างสะดวก สะดวกเลย หรือแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาเลี้ยงคุณหลานเนาะ ห้องนี้ก็จะสะดวกเลยทีเดียว ถัดออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน เรียกได้ว่าเป็น pantry ดีกว่าสำหรับแบบเก็บขนมนมเนย เป็นครัวหลอกๆที่แบบเราอาจจะไว้แค่แบบ ตั้งไมโครเวฟไว้อุ่นอาหารเบาๆ ใส่จานชามเป็นมุมชากาแฟ อ่ะ ดูซะก่อนมีมุมแบบเหลือๆ และ มุมจัดหนักจัดเต็มของเรานะคะ ครัว ใหญ่ๆ ครัวใหญ่ๆ จัดหนักจัดเต็มเนาะ ตรงนี้เขาก็จะบิวเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ครัว ตัว I ไว้เรียบร้อยแล้ว คือจริงๆอ่ะแค่แบบมาทาส่งทาสีหน่อยอ่ะมันก็จะดีแล้วนะ ทาสีเก็บงาน เพราะว่าโครงสร้างคือเป็นปูนนะ เป็นเคาน์เตอร์ปูน แข็งแรง หลังคาเป็นแบบต่อเติม เต็มเป็น metal sheet ใส่ฉนวนกันความร้อนเรียบร้อย เธอถ้าไปทำเองนี่เป็นแสนนะ เธอประหยัดอีกเป็นแสน ตรงนี้แค่แบบยกเตามาใส่ เอาเตามาใส่ก็คือ พร้อมใช้งาน บอกเลยว่าคุ้มคุ้มมาก และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูนะจ๊ะ ที่เราบอกเดินได้รอบบ้านนะ ออกจากตรงนี้นะจ๊ะ เธอก็จะเดินได้แล้ว นี่มาชมสวนหน่อยไหม สวนส่วนตัวของเรา นี่ดอกอะไร <laughs> มีมุมแบบพักผ่อนหย่อนใจ มุมชมสวน ส่วนตัวส่วนตัว ดีไปอีก ปะเดี๋ยวเราไปดู ชั้นสองของบ้านกันนะ ชั้นสองของบ้านเนี่ยจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำอ่าไม่พูดถึงคือไม่ได้เลยบันไดนะจ๊ะ เราจับ เป็นสแตนเลสอย่างดีนะเธอ คือสแตนเลสเนี่ย ถ้าเป็นสแตนเลสนี่คือแบบอยู่ไปเลยยาวๆ อยู่สบาย คือโครงสร้างบันไดยังแบบแข็งแรงคงทนอยู่เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหน้าต่างที่เป็นแบบช่องแสง จริงๆ ถ้าเราเปิดให้ลมเข้าข้างบ้านก็ได้อยู่นะ คือบ้านอายุประมาณห้าปีอะยังอยู่ใน condition ที่โอเคอยู่เลย เดี๋ยวเราพาชมห้องนอนเล็กสองห้องดีไหมนี่เลยดีแน่นอน แต่ห้องนี้ก็คือ เจ้าของเดิมคือเขาทาสีแบบเป็นสีฟ้าสดใสไว้แล้ว ห้องนอนเล็กสองห้องที่อยู่ด้านหลังในห้องหนึ่งก็จะมีสีฟ้าแบบนี้ ขนาดพอเหมาะนะ ใส่เตียงห้าฟุต ใส่ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โต๊ะทำงานหรืออะไรก็ยังแบบมีมุมเหลือๆ เผื่อเราแบบมีลูกสองคนอะลูกชายหนึ่งคน มาดูห้องลูกสาว <laughs> ที่เรียกว่าห้องลูกสาวเพราะแบบว่าห้องนี้เป็นสีชมพู คือแบบให้โลกมันเป็นสีชมพูเนาะ เอาจริงน่ารักอยู่นะ คือห้องนอนเล็กสองห้องด้านหลังอะขนาดพอเหมาะเลยสำหรับแบบหนึ่งลูกชายหนึ่งลูกสาว คือแบบทุกคนมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเอง คืออยู่แบบอยู่สบาย และห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำตรงนี้จะอยู่ตรงโถงกลาง โถง โถงทางเดินชั้นสอง ค่อนข้างกว้างเลยสำหรับเหมาะแบบเนี่ยใช้ประโยชน์ร่วมกันของสองห้องนอนเนาะ กระบ้องกระเบื้องอะไรอยู่ใน condition ที่ดีนะ โดยรวมแล้วแบบโอเคเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูห้อง master ห้อง master เนี่ยอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งก็คือกว้างแบบขนานกับตัวหน้าบ้านเลย กว้างเลยแหละ อยากจะบอกว่าเหมือนแบบมีปีกซ้ายปีกขวา คือแบบกว้างยาว โดยรวมแล้วแบบอยู่ใน condition ที่ดีนะ แค่เธอเอาไปทาสีหน่อยเงี้ย มันก็โอเคแล้ว เพราะหลังนี้ก็คือแบบมีจิตรจิตรกรรมเสริมสร้างจินตนาการของน้องอยู่ เราก็ทาสีขาวไปน้องก็แบบน่ารักและอยู่สบายแล้ว แต่บอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอยคือแบบกว้างแบบจุกๆไปเลย แถมมีระเบียงให้ด้วยนะ มีระเบียงแบบให้ออกไปแบบสูดอากาศเนาะ บรรยากาศได้ และ ในห้องนอน master เนี่ยมีห้องน้ำในตัว นี่เลย ก็คือแบบมีห้องน้ำในตัวนะ คือสะดวกสะดวกมากเลย มีห้องน้ำในตัวคือใช้ไม่ต้องออกไปใช้ห้องน้ำร่วมกันกับตรงห้องนอนเล็กด้านหลัง หลังนี้สี่ห้องนอน สามห้องน้ำบนเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ทำเลใจกลางดอนเมืองนะคะ ราคา บ้านตามสภาพนะ หลังนี้ ราคานี้ จับจองก่อนวันที่ สามสิบ กันยาเท่านั้นจะเป็นบ้านตามสภาพ สภาพนี้เลย สภาพนี้เลย ราคาเพียง ราคาเพียง สี่ล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นไม่แพงเลยสำหรับบ้าน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้าสิบ ตารางวา พร้อมอยู่ ทำเล เกรด A ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้ เงินเดือน สี่หมื่น บาท ยื่นกู้ได้เต็มๆค่ะ แถมมีเงินเหลือด้วยนะ มีเงินเหลือด้วย เหลือไว้ตกแต่ง ปรึกษาหมวยได้เลยหลังไมค์อาจจะเป็นคุณสามีเงินเดือน สองหมื่น กว่า คุณภรรยาเงินเดือน สองหมื่น กว่า มากู้ร่วมกัน อ่ะทำได้ หรือมีเคสแบบไหนเนี่ยก็ยกหูหรือกดไลน์ทักมาได้เลยว่าเคสเป็นแบบนี้นะคุณหมวยต้องการได้บ้านจริงๆ หมวยก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ อยากให้ทุกคนได้บ้านที่ถูกใจเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักนะ ขอบคุณค่ะ